ครับสวัสดีครับเดี๋ยวเรามาทำ นะครับที่เลี้ยงผีเสื้อดูนะครับว่าผีเสื้อเนี้ย มันจะออกเป็นชนิดแบบไหนนะครับเพราะว่านะฮะเดี๋ยวไปเก็บต้นไม้นะครับต้นแทงพวยนั่นนะ นะครับผีเสื้อนะครับ นะเพราะว่ามันกินใบหมดแล้วไปเจอตัวมันตัวเขียวๆหนอนชิเมโจไดนะครับเราอยากจะรู้ว่ามันเป็นผีเสื้อชนิดไหนอันนี้ผมมัด อ่ะแบบนี้เดี๋ยวจะทำกรงให้มัน เอาใบไม้ให้มันกินนะครับว่า นะครับมันจะออกมาเป็นลักษณะ ผีเสื้อชนิดไหนนะครับเดี๋ยวผมจะทำตัวนี้ให้เสร็จก่อน เดี๋ยวไปเอาผ้านะครับผม ครับเราก็ได้ผ้าผ้ามาแล้วก็นี่ไปเก็บมาเมื่อกี้นะ นะครับเดี๋ยวทำการ นะครับทำการมัดดูนะครับว่า นะฮะ มันจะจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเราใส่ก่อน นะครับ นะเดี๋ยวทำการ ทำมุ้งมันก่อนนะครับ เดี๋ยวทำมุ้งมันก่อนนะครับอันนี้เราจะลองทดสอบนะครับทดสอบเลี้ยงดู นะครับว่ามันจะออกมาเป็นลักษณะ ชนิดไหนนะฮะ ผ้ามุ้งนะครับ ผ้ามุ้งเก่าๆครับเดี๋ยวดูนะครับว่ามันออกเป็นชนิดไหน เดี๋ยวผมปูก่อน นะครับ นี่ นะครับ ปูผ้ามุ้งก่อนนะครับ นี่ฮะปึ๊บ ข้างนี้ได้แล้วข้างนี้ถึงไหม ไม่ถึง ถึงไหมครับ นี่ จะลองเลี้ยงดูนะครับ เล่นๆนะครับเลี้ยงแบบเล่นๆศึกษาเล่นๆนะครับ นี่ฮะ ก็ เดี๋ยวเราจะกางดูนะครับนะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ละ ครับ อันนี้ก็ ใช้ ปิดอย่างนี้เลยจะดีกว่า ถึงไหม เดี๋ยวเดี๋ยวมัดตรงนี้เอา นี่ฮะ จะเลี้ยงผีเสื้อนะครับ เอาไว้ให้เด็กๆได้ศึกษาเล่นนะครับ นี่ฮะ ผ้ามุ้งใช้ผ้ามุ้งนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จ เสร็จแล้ว <laughs> ไม่ได้เย็บอะไรเลยนะครับนี่ เดี๋ยวไปเอา ตัวหนอนนะครับเดี๋ยวเราไปเก็บหนอนกัน นะเดี๋ยวเราไปเก็บ ครับเราก็มานี่ฮะเก็บตัวหนอนเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับตัวหนอนนี่ นะครับสองตัว นี่ เดี๋ยวเราทำการเก็บเลย ตัวหนอนนะครับสองตัว นี่ฮะ ดูว่าเขาจะออกเป็นผีเสื้อชนิดไหน นะครับ เดี๋ยวเราเอามาใส่ในนี้ นะเดี๋ยวเรามาใส่ในนี้ นะครับเอาใบไม้ให้เขากินนี่ฮะสองตัว เดี๋ยวเรามาใส่อ่ะจากเราเราเก็บเข้าไปแล้วเราก็เอานี่ เอาใบไม้ให้เขากินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ นี่ฮะ เราก็ปิดนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันอ่า นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะใช้เวลาเท่าไหร่นะ นี่ อยู่ในเนี้ย เดี๋ยวเรามาเรามาดูกันว่า กี่วันกี่อาทิตย์ถึงจะเป็นตัวผีเสื้อนะครับผม นะ อันนี้คือซื้อทดสอบเลี้ยงเล่นๆนะครับ นี่เลยนะครับกรงผีเสื้อผมนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ